อ่ะ
ไง อ่ะ เมื่อกี้เราเพิ่งโชว์ไปมาสามเพลง
ครับ
เอ้ยสองเพลงนี่
สอง
สองเพลงครับ
สองเพลง
สองเพลงอยากอยากรู้ชัดเชียวนะครับว่าทุกคนเนี่ยยังแบบแรงเหลือไหมเรามา warm เสียงดีกว่า
อ่า
เอาไหม warm เสียงไหม อันนี้
เขาเขาเสียงยังไม่ตื่นเขาเบา
เสียงไม่ตื่นครับผมต้อง warm เสียงซะหน่อย
ต้องจับ warm หน่อย
แบ่งงี้เป็น นี่นะครับเรามี band คือเรามี band แบบเป็น band full band เออมีพี่กลอง พี่กีตาร์ เฮ้ยพี่เบสแล้วก็พี่คีย์บอร์ดอ่าอยู่กับเราทั้งโชว์ กลับมา warm เสียง เอางี้ถ้าผมชี้ฝั่งซ้ายก็ให้ฝั่งซ้ายกรี๊ดชี้ตรงกลางก็ตรงกลางกรี๊ดแล้วก็ฝั่งขวาก็ฝั่งขวา อันนี้แข่งเอาดังไม่เอาแข่ง แข่งเอาดังไม่แข่งเอานาน เอาฝั่งนี้นะฝั่งนี้ คือแบบไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนนานมากคือแบบ
คิดถึง
เลยคิดถึงเลย คิดถึงจริง ครับ ครับไทยแลนด์
เอาเราเอาขอเสียงพวกเราบ้างดีกว่า เอ๊
คืออะไรเราเรา
เรา warm ไง
เอางี้ผมว่าก่อนที่เราจะออกตลาด
แล้วคืออะไรสรุปคือเขาอะไร
หมอลำแคนนี่ยังโอเคแล้วหมอแคนนี่ลำคืออะไร
ต้า
กำลังรวบรวมกำลังรวบรวมอยู่
สรุปคำคืออะไรนะ
หมอลำแคน
เมื่อกี้พี่ขุนตอบถูกแล้ว
แต่ว่าหมดเวลา
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ เบียดอยู่นั่นน่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันร้องเพลงทั้ง BUS ไฟว์ทั้ง BUS เซเว่นเลยครับขอบคุณที่ช่วยมาเติม
ไม่ทอดเราไม่ต้ม
ไก่ต้มไก่ย่างไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
เราภูภูภู
ไก่ย่างโตย
อ่าเราเดิน ไก่ย่างเขา อันนี้เราเป็นแบบมีหญ้าเต็มแล้ว
ไก่ย่างเขาสนามไก่ย่างเขา
เป็นเป็นกุหลาบกุหลาบโรงเรียน
ไก่ย่างสวน
ไก่ย่างสวนไก่ย่างสวนไก่ย่างสวน
ไก่ย่างสวนอันนี้มีเขามีเขา
ไก่ย่างสวน
วัว
เป็นเป็น
ใจพวกเรานะครับเมื่อกี้เมื่อกี้อาการหนักแล้วเดี๋ยวลงรูปไปอาการหนักกว่าเดิม
เออ
เอางี้แล้วกันแล้วแต่เลยว่าคุณจะทำยังไงกัน
โอ้โห ทำดี
ไหมปากดีครับผม
มีแต่คนรักพูดแล้วมีแต่คนรัก เดี๋ยวเลิกงานฮาร์ทเดี๋ยวพี่พาไปกิน อะไรที่อร่อยอร่อย
อุ้ยได้ได้เสมอครับ โทรมาครับผม
อ่าได้นะครับอ่ะ พี่เอาคนใกล้ตัวเดี๋ยวน้องเอเอเดี๋ยวครับ ครับผม
เป็น แอล อี ดี ก็ได้ครับ
ยังไงยังไง
แต่ว่าเป็นแสงสว่างของวงบัส
ถูก มากถูกจริงสุดยอด ก็คือถ้าปิด เอาน้องฮาร์ทเนี่ย
อ่าเป็นอะไรดีใน BUS ใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฮาร์ทปากดีครับ
ปากดี
ไม่ไม่ฟังฟังก่อนก็
เฮ้ย กับพี่ฮิม เฮ้ย
ดูแลเอง
เออ ขอเสียงน้องๆขอเสียงดังให้กับน้องๆของคนแรกด้วยครับ
ได้ครับกินครับ
เมื่อกี้ เพื่อนๆเราพูดไปแล้ว
รู้ว่าวันนี้พี่ฮิมแบบดูดีมาก รู้ว่า บี เอส เนี่ยรักบัสอ้วนทุกคนมากๆอ่า รู้ดีครับผม
เยี่ยมเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวพาน้องไปเลี้ยงอีกคนหนึ่ง รอเล่นเดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงทุกคนเลย นะครับผม เอาคนต่อไปคนต่อไปพี่เอา เอ่อ อะไรนะได้ยินว่าอะไรนะ อ่าเอาน้องไทยน้องไทย
อ่า ผมเป็น เป็น เป็นเด็กดีครับ คือว่าผมเนี่ยเป็นเด็กดีแบบเชื่อฟังหม่ำหมีไงครับ พูดเสียงปกติดีกว่านะ เด็กดีคือแบบเชื่อฟังทุกคน
ครับผม นี่ คือดีกรีแต่ละคนคือไม่ยอมกันเลยนะครับเป็นเด็กดีนะครับที่ดีมากเลย อ่ะ พี่เอาจินวุค
โชคดีที่ได้เจอเธอ
สุดยอด
โชคดี
จริงๆมันโชคดีจริงๆที่วันนี้พี่ก็ได้มาเหมือนกันนะครับผมสุดยอดนะ
ผมก็โชคดีเหมือนกันที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ
อ่ะงั้นพี่ไล่ไปเลยนะ
ครับ
เอามาคริสเลยครับ
มาคริสครับ มาคริสอยู่ดีกินดีครับผม มาคริสครับมาคริสเป็นเด็กอ้วนครับ
ดีๆลูกเราเป็นดารา
เฮ้ยเราเป็นดาราเดี๋ยวลูก
ครับดีๆครับผมดี อ่ะ น้อง Khunpol ครับ
ครับน้อง Khunpol นี่บอกเลยเป็นคน เอลดีครับผม
นี่คุณคุณแอบมาดูพวกเราซ้อมกันหรือเปล่า
คือเป็นเขาเรียกว่าชอบเต้นนะครับ isolation ดีอะไรอย่างงี้อ่าก็สอนเพื่อนสอนอะไรเต้นบ้างอะไรครับ
คือเป็นเราเป็นศิลปิน ถ้าสมมุติพวกเราโดนจับจับกุมจริงๆนะครับสิบสองคนโดนจับกุมคิดว่าใครจะเป็นคนออกมาได้คนแรก ใครนะ โอ้เสียงแตกเสียงแตกเสียงแตก เสียงไม่ไม่เป็นมติเอกฉันท์เลยงั้นก็เอา ถามเอเอก่อนก็ได้อะไล่ไปเลย
ครับผมก็ ถ้าเอนะเอคิดว่าน่าจะเป็นพี่จิน
อ่าเป็นจินวุคใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับผมทำไมครับ
เพราะว่าแบบพี่จินเนี่ยหน้าตาแบบน่ารักมากเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะพี่จินเขาได้แข็งแรงมากเลยแต่ว่าสมมติว่า
ผมว่าน่ารักไป
หน้าคิตตี้
body เวลเออ body
สมมติว่ามีมีมีผู้คุมอ่ะใช่ไหม พี่จินก็จะแบบผู้คุมก็จะคิดว่าพี่จินน่ารักมากก็จะปล่อยออกมา แต่ว่าจริงๆแล้วพี่จินเป็นคนที่แข็งแรงมากสามารถสู้ผู้คุมได้
ก็เหมือนกับว่าพอใช่ครับ
มาเนี่ยผมว่าไอ้ไทยเนี่ยแหละครับที่จะออกมาคนแรก
ใจเย็นกันหน่อยครับผม
ผมด้วยเนี่ย
อ่าผมผม
ทำไมครับทำไม
พูดไปพูดพูดไปไม่ต้องเตือนอายอะไรพูดไปเลย
เขาเป็นคน friendly เป็นคน friendly แล้วเขาพูดเก่งมากเลยใช่ครับแล้วเหมือนแบบถ้าสมมติสมมติคุณจำลองสถานการณ์ถ้าสมมติคุณโดนขังอยู่ในห้องเนี่ย คุณคุณจะคุยกับผู้ผู้คุมขังไหม
ผมคุย
อืม
คุยสิคุยอยู่แล้วไม่รู้เพราะว่าคุณเพิ่งส่งมา พูดไปแล้วพี่หลอดแล้วคือพูดจริงว่าถ้าพี่ยิมถามผมผมก็ตอบตัวเองเหมือนกัน
เฮ้ย
ใช่ผมเมื่อวานตอนซ้อมคุณก็ตอบเลย
อย่าไปบอกเขาสิ อย่าไปบอกเขาสิ
ผมจะบอกว่าเมื่อก่อนตอนเด็กเนี่ยผมเรียนศิลปะการต่อสู้มาเยอะมาก
อ่าครับผม
คือเด็กเนี่ยผมชอบดูคาเมนไรเดอร์มาก
อ่า
มาสไรเดอร์ไม่ว่าจะเป็นวีไหนนี่คือผมดูมาหมด
ครับผม
ผมเลยแบบรู้วิธีการแปลงร่างหรืออะไรเงี้ยสามารถแบบ
ยังไง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเข็มขัดโผล่นะไอ้พวกนะอีกหนึ่งนี่มาเห็นชินตรงนี้เลย
นี่แปลงร่างได้เลย
คือแปลงร่างแล้วนะ
ผมคือแปลงร่างแล้ว
เป็นการพวกเป็น
ครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกี้ไทยคือตอบแล้ว
ครับ
น้อง Phutatchai คือตอบแล้ว
อ่ะผม
อ่ะไปต่อเลย Khunpol ครับ
ผมว่า
ผมว่า
ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น นี่มันคืออย่างนี้คือ ก็ตอนต้นๆแบบช่วงคอนเราฮะฮาร์ทบอกว่าฮาร์ทเป็นคนปากดีไงอ่า พอเป็นคนปากดีเขาก็จะแบบว่าเจอผู้คุมใช่ไหมฮะก็แบบวันนี้ผู้คุมนี่ ดีนะครับ ครับผมอะไรเงี้ยแบบ ปากดีไงเราอ่ะก็เขาก็ปล่อยไปก่อนไง
เอ้า
ซ้อมมาเลย
เออ
คือมันต้องเราต้องหัวเราะถูกไหม
ใช่ แล้วก็ attitude แล้วแต่เราเลยว่าเราอยาก attitude แบบไหน จะแบบฉีกไปจาก original ก็ได้ หรือแบบ สไตล์ของเราเลย อ่า
ผมมีตัวการ์ตูนหนึ่งที่อยากจะลอง
ครับ
เป็นดูในสำหรับ Liar ครับ เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองทำดู
อ่ะได้
ว่าทุกคนจะแบบเดาถูกไหมว่ามันคืออะไร
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเสียงดังๆให้น้องด้วย เป็นกำลังใจ
ขอบคุณมากครับ โอเค
มิชกามิชกามิก
พูดขนาดนี้ผมว่า
ทำกันบ้านมาดี
ไม่ถูก
เอ่อครับผมซ้อมมาเยอะครับขอบคุณครับที่ฟัง
ไม่ถือว่ามันเป็นอีก way นึงไง
ถูกต้องฮะ
เขาเรียกว่ามีแบบ next ครับ
ผมกำลังเลือกอยู่ว่าจะไปใน way พี่รัน หรือว่าจะไปในอีก way หนึ่ง way เหมือนพี่ฮิมดี
อืม
อืมผมผมให้พี่ฮิมเลือกให้เลยดีกว่า
เอางี้ดีกว่าพี่เลือกมันจะแบบว่านี่อยากได้ way แบบไหนครับ อยากเห็น next เป็น way แบบไหน
พี่แช่มผมได้ยินพี่แช่มเลยอันดับแรก
อยากเห็นแบบ original เขาบอกอยากเห็นแบบ original original เหมือนกับ Peemwasu
อ๋อ ได้ผมก็ซ้อมมาเหมือนกัน
เออ
แต่ไม่ได้ซ้อมเมื่อคืนซ้อมเมื่อกี้เนี่ยตรงบันไดนะครับ
อ่ะครับผม จับตาดีๆนะ
ได้ ผ่านไหมครับผ่านครับ original ผ่านไหม
ถือว่าอย่างนี้
คืออะไร
ได้อยู่ ปิดตาฟังนี่
แป๊บนึงนะ แล้วมีมา way ตลกแค่คนเดียวเหงาอยู่นะตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นแปล
ถ้าอย่างนั้นแปลว่า
อย่าบอกนะ
ผมอะต้องแล้ว
เออ
โอ้ผมเล่นตลกไม่เป็นมันดิ
ว่าผมจริงจัง
เออมา way ฉีกมา way ฉีกเขาเรียกว่าสับขาหลอกไงแบบสับขาหลอกผมว่า แบบเหมือนจะแบบ
เท่นะ
เออจะเท่
เปิด อันนี้เปิดสตรีมมิ่ง
อันนี้ดูเหมือนจะกรี๊ดดัง แต่มีอีกแบบหนึ่งคิดว่าเนี่ยกรี๊ดดังกว่า
มาพิมพ์มา
ต้องเท่กว่าเดิมแน่ๆเลยอ่ะ
ดูทุกคนจะชอบวันนี้มากกว่า เพราะว่าดูจากกระแสตอบรับ คนไม่เอาจริงผมผมน้อยใจนะคือผมอุตส่าห์ทำเท่ตั้งเยอะ คนไม่ชอบผมหัวเราะ <laughs> อย่างเงี้ย
คุณคุณยังสู้ผมไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับไม่ใช่ยังไง
อันนี้นี่ผมคิดได้เมื่อกี้เลย
อ่ะ
ผมก็มีตำนานเหมือนกัน It's just a lie, oh liar และ
ฉีกเลยฉีกเลยเป็นไงผมบอกแล้วว่าน้องๆผมนี่ นอกจากเป็นศิลปินแล้ว เป็นตลกด้วยนะ